เอาแล้วครับมาต่อกันข้อที่ข้อ 19 คณิตศาสตร์ O-NET ปี 54 นะครับข้อ 19 ใครที่ติดตามดูมาได้สักพักแล้วก็คงจะเริ่มรู้แล้วว่าครูสอนสไตล์ไหนประมาณไหนนะฮะข้อนี้ครูก็จะอธิบายช้าๆเช่นเคยนะฮะ หลายคนก็อาจจะไปดูข้อ 18 นะครับแล้วก็โดนครูเชื้อเชิญบอกว่าให้มาดูข้อ 19 ต่อเรามาดูเรื่องความน่าจะเป็นนะ สลากชุดหนึ่งนะฮะมี 10 ใบ หมายเลขกำกับ1ถึง10ความน่าจะเป็นครับที่จะหยิบสลากพร้อมกัน3ใบเห็นโจทย์ไหม หยิบพร้อมกัน3ใบให้มีแต้มรวมเป็น10น้องครับเป็น10แปลว่าเท่ากับ10ถ้าไม่มีสลากใบใดมีหมายเลขสูงกว่า5ถามความน่าจะเป็น น้องอ่านโจทย์แล้วน้องต้องเข้าใจ keyword คำแรกคือหาความน่าจะเป็นไม่ได้หาจำนวนวิธีนะครับคำที่2ก็คือหยิบพร้อมกัน3ใบแต่ครูไม่ขีดหรอกมันไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้น แล้วให้มีแต้มรวมเป็น10นะฮะ ไม่มีใบใดที่มีหมายเลขเกินกว่า5ข้อนี้ครูก็จะแบ่งแยกขั้นตอนออกมาหาทีละครั้งเริ่มต้นครูก็จะหา sample space แน่ sample space เป็นยังไง ก็คือเงื่อนไขใดๆก็ได้อิสระน้องๆหยิบกี่ใบล่ะครับ น้องๆหยิบ3ใบ หยิบ3ใบจากกี่ใบครับ10ใบเพราะฉะนั้น10ใบนั้นถ้าน้องหยิบใบที่1นะฮะ หยิบใบที่1มีโอกาสเป็นไปได้10เบอร์ นะฮะหยิบใบที่2มีโอกาสเป็นไปได้9เบอร์หยิบใบที่3มีโอกาสเป็นไปได้8เบอร์จับคูณกันแต่ไม่ต้องโชว์พลาวไม่ต้องคิดเลขตอนนี้นะเก็บไว้ก่อนนะครับน้องบางคนเถียงในใจเฮ้ยเขาบอกหยิบพร้อมกันจะมาเลี้ยงทำไมแล้วน้องครับ กลับไปดูข้อ18นะหรือข้ออื่นๆที่เป็นเรื่องความน่าจะเป็นนะครับครูบอกเอาไว้ว่าไม่ว่าโจทย์จะบอกว่าอย่างไรก็ตามให้คิดซะว่ามันมีลำดับขั้น10 9 8หมายถึงเลข3ตัวถ้าเรียงสลับที่ครูถือว่าเป็นคนละวิธีกันเช่น3 1 2กับ3 2 1ครูถือว่าเป็นคนละเลขแล้วนับให้หมด เมื่อ sample space คิดอย่างนี้ event ก็ต้องคิดแบบเดียวกันแล้วตามมาดูอันนี้ครูจะวงเล็บเอาไว้ว่าคิดแบบมีลำดับน้องเข้าใจคำว่ามีลำดับไหมมีลำดับแปลว่าสลับที่ถือว่าแตกต่างนั่นเอง ต่อมาครับหา event นะฮะหาจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจ น้องเอ๋ยเขาบอกว่าให้หยิบ3ใบแต่ละใบต้องไม่เกิน5แสดงว่าสิ่งที่เราสนใจมันต้องอยู่ในไหน มันต้องอยู่ในกลุ่มเลขอะไรเลขอะไร1 2 3 4 5มันไม่ได้เยอะอย่างที่คิดเลยในเลข5ตัวนี้ครับน้องจับมา3ตัวไหนที่มันรวมกันได้10บ้าง นั่นคือ even นะฮะ even 3ตัวไหนที่มันรวมกันได้10เริ่มจากเลขน้อยเป็นเลขมากนะฮะชุดที่1ก็คือเลข1ถัดไปใช้เลข2ได้ไหมเอาน้องดูสิครับถ้าเอา1บวก2แล้วบวกอะไรจะได้10ไม่มีนะหลอนเลยนะงั้นน้องขยับไป1กับอะไรดีฮะ4ไงครับ1กับ4รวมกันได้5แล้วขาดอีกเท่าไหร่ขาดอีก5ไงฮะ นะขาดอีก5ถัดไปครับถ้าน้องปรับเลข1เป็นเลข2ครับเลข2ตามด้วยอะไรดีฮะ ค่อยๆนึกค่อยๆนึกใจเย็นๆตามมาเรื่อยๆตามมานึกสิครับนึก 2ตามด้วยเลข3แล้วตามด้วยเลข5ถูกไหมโอเค ครูถามว่า1 4 5กับ4 1 5เหมือนกันไหมฮะคำตอบคือ ไม่เหมือน เพราะฉะนั้นครูจะสลับตัวเลข3ตัวนี้ <laughs> อ้าวน้องหรือครูบอกอ้าวไม่นับรู้หรอหมดแล้วนะน้องครับหมดแล้วนะถ้ามากกว่านี้น้องหยิบเลข3มานะตามด้วยเลข4นะครับบวกด้วยเลข5นะครับมันเกิน10นะมันเลยไปเป็นล้านเลยนะฮะน้องครับเพราะฉะนั้นเราได้เลขมา2ชุดแต่ใน2ชุดนี้น้องต้องระวัง1 4 5มันสามารถเอามาโต๊ดได้ใช่ไหมครับมันเป็นอะไรครับ1 5 4ได้ไหมฮะถือว่าหยิบ3ใบพร้อมกันรวมกันเป็น10เนาะ5 1 4ได้ไหมครับน้องครับ5 1 4นะครูบอกแล้วนะเอามาโต๊ดได้หมดเลยนะ5 4 1ฮะได้ไหมครับ ได้เห็นไหมแล้วก็4 5 1ครับได้ไหมครับ ได้สิไม่ได้ครูจะเขียนทำไมล่ะแล้วก็4 1 5ครับถูกไหมได้ไหม ก็คือครูเอาเลขชุดแรกมาสลับกันเห็นไหมฮะ1 4 5กับ5 1 4กับ5 4 1ครูถือว่าไม่เหมือนกันครูนับหมดเลยอันนี้ได้กี่วิธี1 2 3 4 5 6นี่อีกแล้วครับน้องๆครับ2 3 5ตามด้วย2 5 3แล้วก็วนไปฮะแล้วก็5 2 3แล้วก็วนไปครับมีอะไรครับ5 3 2มีอีกไหมฮะ3 5 2ดีมากดีมากแล้วก็สุดท้ายคือ3 2 5นะฮะ3 2 5ทั้งหมดนี้ครูปิดปีกกามันอยู่ในวงเล็บเดียวกันหมดเลยนะฮะ เนื้อออกป้าครูเขียนเรียงบรรทัดลงมานะครับสรุปว่าจำนวนเหตุการณ์ที่อยู่ในอีเวนต์มีทั้งหมดกี่เหตุการณ์1 2 3 4 5 6กับ6เป็น12เหตุการณ์ครับคุณโนโน ได้12เหตุการณ์จบแล้วนะ จบแล้วนะเพราะฉะนั้น ความน่าจะเป็นเอาละถึงความน่าจะเป็นที่เราสนใจละมันก็คือ12ส่วนอะไรฮะ10 9 8สังเกตว่าเมื่อกี้นี้ครูบอกว่าครูนับ sample space แบบมีลำดับ แต่ละตัวเลขถ้าสลับที่ถือว่าแตกต่างถูกไหม แล้วครูไปนับ even แบบมีลำดับด้วยนั่นก็คือสลับตัวเลขถือว่าแตกต่างนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนครั้งในการแตกต่างเนี่ยมันก็จะมาหารกันด้วย เข้าใจไหมเอ่ยเอาละครับคิดเลขนะ ช่วยกันคิดช่วยกันคิดใจเย็น12ก็คือ2คูณ2คูณ3ครับน้องครับ10ครับ10นะ9ก็คือ3กับ3ครับ8ก็คือ2กับ4ครับโอเคเนาะตัดโชะโชะ3ตัด1ตัวเหลือข้างล่างเท่าไหร่เอ่ย เลขท้าย2ตัวล่าง3คูณ2ได้6คูณกับ10ตอบ มองเห็นไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบช้อยที่1ทันไหมทันไหมทันไหมข้อนี้ตอบช้อยที่1ครับโชเดลงไป1ส่วน60นะฮะ ทันไหมใครเขียนไม่ทันจดไม่ทันดูอีกรอบหนึ่งนะฮะเบิ่ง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  นี่คือตัวเลขที่ได้มา เหนื่อยเนาะ ขนาดเราจดตามเรายังเหนื่อยเลยแล้วครูจดไปด้วยครูบ่นไปด้วยเนี่ยพร่ำใส่พวกเราไปด้วยเหนื่อยเหมือนกันเนาะ โอเคนะแต่ก็ทำให้เต็มที่แล้วกันนะฮะครูอยากจะบอกว่า ข้อสอบ O-NET ปี54ที่ครูเอามาลงให้เราดูกันเนี่ยนะครับ ให้ดูกันเป็นแนวทาง ครูตั้งใจทำมากๆเลยนะครูตั้งใจทำเพื่อจะให้เราดูแล้วก็ได้ประโยชน์ นะครับแต่บางทีมันอาจจะมีอะไรผิดพลาดอะไรเราก็อย่ามาว่ากันเลยนะ เป็นกำลังใจให้กันในปีถัดๆไปถ้ามีข้อสอบอะไรดีๆอีกครูก็จะได้มาเผยแพร่ให้เรานะให้น้องๆให้รุ่นหลังๆเขาดูกันบ้างแล้วก็ได้สอบแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จเหมือนพวกเราบ้างเนาะ โอเคนะครับ ก็ตั้งใจทำแล้วกันนะทั้งหมดมันมี40ข้อน้องๆค่อยๆทยอยดูนะดูวันละ10ข้อ4วันก็หมดละ นะครับช่วงนี้ใกล้สอบก็อึดๆกันหน่อยนะฮะถ้ายังไม่ใกล้สอบใครที่เตรียมตัวล่วงหน้าก็ พยายามเข้านะอย่าท้อแท้มีอะไรสงสัยก็คุยกันมาถามกันมา โอเคนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งคณิตศาสตร์ O-NET นั้นเป็นคณิตศาสตร์พื้นฐานครูจะไม่ใช้วิธีการของเลขเพิ่มเติมเพราะเด็กที่เรียนสายศิลป์เขาอาจจะไม่เข้าใจได้ นะฮะ ก็พยายามจะใช้วิธีที่อยู่ในหลักเกณฑ์อยู่ในกรอบตรงนี้แล้วข้อสอบ O-NET นะฮะครูเชื่อว่าเป็นข้อสอบที่ได้มาตรฐานไม่ว่าใครจะว่ายังไงก็ตาม นะครับพยายามคิดให้มันอยู่ในกรอบนิดหนึ่งนะฮะ จะไปนั่งโทษข้อสอบอยู่เลยนะครับน้องๆหลายคนครูอยากจะบอกว่ามันบางทีความรู้เรายังไม่มากพอบางทีวุฒิภาวะเรายังไม่ถึงที่เราจะไปนั่งตำหนิผู้ออกข้อสอบน้องมีหน้าที่ทำข้อสอบน้องเตรียมตัวให้ดีนะฮะ นักเรียนทุกคนน้องๆทุกคนครูอยากจะให้เรามุ่งไปที่เรื่องการเรียนไม่ใช่มัวไปโทษอย่างอื่นอยู่นะครับครูไม่ได้อยากจะเข้าข้างใครแต่ว่าถ้าน้องคิดมัวแต่โทษคนอื่นน้องเองที่จะไม่ประสบความสำเร็จหรือช้ากว่าคนอื่นนั่นเอง นะครับอย่าเสียเวลากับตรงนั้นเลยนะเอาเวลามาอ่านหนังสือซ้อมทำโจทย์เยอะๆโอเคนะครับ แล้วก็ติดตามดูกันให้ครบนะครับ ขอให้โชคดีทุกคนนะ